เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้มาพาผ่านดันเค้กหนึ่งร้อยนะครับวันนี้คนขอมาใต้คอมเมนต์ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับพอเราคนขอมาเออบางคนซิปมาแล้วแบบบางทีหมีไม่ได้ตอบคือหมี on ตัวทิ้ง ปกติหมีจะแบบคือหมีเล่นหลายเกมอะหมีก็จะแบบ on ตัวทิ้งไว้แค่ดึงของหมีมาแบบกดของปุ๊บปุ๊บหมีก็ไปแล้ว ไม่งั้นวันหนึ่งหมีจะเล่นผ่านทำเกมรายวันสิบเกมพร้อมกันไม่ทันนะครับเอ่อ ถ้าแนะนำให้ผ่านอย่างต่ำเจ็ดสิบห้า สี่สิบห้าไม่ควรผ่านเพราะว่าไม่ได้ดาวนะครับ ดาวเอาไว้แลกกล่องกล่องอะไรใช่ไหมครับ คือมันผ่านครั้งแรกมันก็ได้คาตาน่าแล้วแหละขายได้เก้าล้านนะครับ ก็ควรจะผ่านสักนิดนึงนะครับ คาตาน่าหมีลงใน เอ่อใน อี เอ็กซ์ มันขายออกเลยอะแป๊บเดียว ดาบมันเท่นะ เหมือนแบบดาบมูรามาสะของเซฟิรอสนะครับ ประมาณนี้นะ เออแป๊บนึงนะครับ กล่องไหนวะ ของมันเยอะมากยังไม่ได้มีไม่มีเวลาเคลียร์แป๊บนึงอ่านี่ครับ นี่เราจะใช้เจ้าดาวสิบอันในการแลกนะครับ คือโอปอบ็อกนะครับ เดี๋ยวมีเปิดให้ดูว่าช่วย มันก็จะมีโอกาสที่จะได้ไอ้นั่นนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะแบบแปลนหรือไม่ก็ได้เป็นชิ้นเลยนะนี่ อันนี้มีมีแล้วอะเอ้ยขายได้หกแสนเอาเรื่องนะ คือเงินฟรีนะครับเพื่อนๆเพราะนั้นเกิดเพื่อนๆที่ เอ่อผ่านดันตรงดันเค้กหนึ่งร้อยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆกดสี่รอบเพื่อนๆก็ได้ดาวสิบสองก็ได้กล่องฟรีบางทีอาจจะได้แบบแบนแซบๆนะครับนี่ผ่านครั้งแรกได้คอโตน่าเอาไปขายเก้าล้านหนึ่งโอ้โหฟินๆเลยนะโอ้โห แต่มีจะแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวกได้ถึงบวกแปดเอาไปขายเนี่ยแพงมากเพราะว่าคนดึงแน่นอนเพราะว่าเขาเอาไปฝากสมุดได้แท็กซี่ด้วยนะครับประมาณนี้นะ อ่าของอื่นก็ไม่มีอะไรอ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตพูดก่อนโผล่มาเจอเด็กๆไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่ปัญหาอาจจะเป็นในส่วนลูกตาเพราะว่ามันมีท่าหยุดเวลา แบบโจทาโร่เลยอ่ะอ๋อ Star Platinum อะไรอย่างเงี้ยนะ The World ก็ให้อยู่มันเวลามันใช้ให้อยู่ไกลๆแต่ว่าถ้าเกิดสมมติโดนไปก็ไม่เป็นไรครับสามารถใช้เสกวางแลนไว้ตรงลูกตามันจะไม่ใช้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเสกก็ไม่เป็นไรครับเอาพระมาพระต้องมีอยู่ไกลๆคนอื่นโดนได้ตายได้ไม่เป็นไรแต่พระห้ามตายเกมนี้ พระก็ทำหน้าที่อยู่ไกลๆอย่าไปดูอยู่ตรงเอ่อ stand หยุดเวลาของมันไอ้กลมๆรอบๆตัวมันอะแค่นั้นเองครับ เสร็จแล้วก็ damage ไปเรื่อยจบอีกตัวหนึ่งที่น่าปัญหาก็คือเจ้า sniper นะครับเพราะว่าเอ่อตัวน้องค่อนข้างถึกมากแล้วก็ยิงแรงนะครับ ก็ อย่างที่บอกเหมือนเดิมครับทุกคนก็ยิงไปตายไปไม่เป็นไรพระชุบยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มมาก็เจอบอส deck ก่อนเลยก็ deck ก็ไม่มีอะไรก็อัดปกติครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปลูกตาจะมาแล้วครับ โจทาโร่ไม่ใช่แล้วนะ
Out the sky beneath the sea,
อันนี้ไม่มีอะไรครับนี่ก็ยิงเคลียร์เอ่อมอนปกติไปนะครับ
hiding in a space so lost in our destiny. Believe in
อ่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวลูกตาคุงจะมาแล้วครับ ตอนนี้เป็นคอกแมนเจอร์ธรรมดายิงไปเลยครับไปยังมัดปืนก้นยางยืดโอ้ยกระตุกนิดนึงนะครับขออภัยนะเล่นในมือถือ
I've seen people come and go with hand broken dreams. When the stars are gone.
อ่าลูกตาลูกตาถอยไปสักนิดนึงครับไม่งั้นจะโดนหยุดเวลาครับแต่จริงๆจริงๆโดนได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าพระอย่าโดนเพราะว่าคนที่โดนจะมีโอกาสตายสูงนะครับตอนโดนเราสามารถกดปั๊มยาได้เห็นว่ามีก็จะกดน้ำผึ้งสู้ไปเลยครับอัดไปเลยมัดปืนกล Gatling Gun โอ้โห Gatling Gun โดนจุดครับ อันนี้เนตี้ก็ก็เออจะให้พาไปไกลๆนะเพราะว่าถ้าพาอยู่ไกลพาไม่ตายก็ไม่เป็นไรครับแค่นั้นเอง ถ้ามีเสกวางแลนได้เลยครับมันก็จะไม่ใช้นะแต่ถ้าเกิดไม่มีเสกก็ขอมีพาสักคนหนึ่งนะอันนี้พาก็ไปอยู่ไกลๆนะครับแค่นั้นเองจบเรียบร้อย เอาเลยครับมาครับเอาไปมัดปืนกลเออปืนกลไม่ไหวครับล่วงล่วงไปก่อนเดี๋ยวให้พาชุบได้ไม่เป็นไรครับ อ่ะเหลือขีดหนึ่งตายเรียบร้อยแล้วครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวต่อไปจะไปเจอกับไอ้นี่ครับบอลนักธนูก็เก่งกว่านะ อะไรครับอะไรครับน้องหมามาหมาสี่ขาแล้วเอาเหรออันนี้เป็นคลิปตั้งแต่สามวันที่แล้วแต่ว่าหมีเพิ่งมาลงนะครับ พอดีช่วงนี้แบบพยายามตัดคลิปลงมันทำหลายเกมมันต้องแบบแบ่งเวลาลงด้วยนะครับ ก็อาจจะลงช้าจริงๆอาจจะลงตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่วันแรกแล้วติด อันนี้จะเป็นเอ่อบอสอะไรวะนั่นอ่ะ อ๋อพ่อค้าพ่อค้าเนี่ยพ่อค้าอัดแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ แต่ลูกมันกวนกว่าลูกมันจะเป็นแอดนะครับ มีว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะผ่านหมดแล้วแหละเนาะมันปัญหามันน่าจะเป็นแค่ลูกตาแค่นั้นแหละครับก็ให้พาไปอยู่ไกลๆคอยชุบคนที่ตายแค่นั้นเองครับ อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับอ่าอันนี้ sniper ออกมาแล้วครับ ตีเบามากนะมีอัด sniper แค่หกแสนสามเองอะเพราะว่ามันน่าจะเป็นธาตุไร้วิญญาณหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับสูตรเดิมก็คือพระอย่าอยู่ไปใกล้ๆเพราะเดี๋ยวมันจะมีท่าระเบิดอะไรไม่รู้เนี่ยอย่างตะกี้ที่โดนตายนะครับให้พระอยู่ไกลๆอ่าแล้วคนก็ยิงไกลๆแค่นี้ครับจบเรียบร้อย อ่ะก็อาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นที่จะได้ Katana ฟรีกันทุกคนนะครับอ่ะก็ขอให้คนเล่นเกม Ragnarok M Classic อย่างมีความสุขเผื่อใครขอให้ช่วยทำไกด์อะไรก็บอกได้เออแต่หมีบอกนิดนึงคือบางคนซิปมาถ้าเกิดแบบเออเป็นบอสโลกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็น quest อะหมีช่วยได้นะแต่ถ้าเกิดแบบให้หมีแบกหอร้อยหนึ่งให้หมีแบกดันอะหมีก็ไม่ไหวนะเพราะว่าหมีไม่ได้สายเติมเยอะ คือให้ช่วยอะช่วยได้ครับ แต่ว่าหมีไม่สามารถแบบคนเดียวแล้วมันผ่านได้เพื่อนๆนึกภาพออกมายังไงหอร้อยอ่ะมันก็ต้องอย่างนี้อยู่ดีมันต้องมีตัวล่อเป้าข้างบนอ่ะไปตายคนหนึ่งแล้วก็พาชุบคือ ถ้าเกิดแบบหมีคนเดียวเข้าไปปึ้งปึ้งปึ้งบอสตายอันนี้ยังอันนี้ยังทำไม่ได้ครับหมีไม่ได้สายเติมเยอะเลยถ้าเกิดบวกสิบห้าตัวว่าไปอย่างไงใช่ปะล่ะอ่า ถ้าจะให้หมีแบกก็หาพระหาปาร์ตี้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบขาด damage อย่างเงี้ยเออช่วยได้นะ ยินดีช่วยนะแต่คือ ถ้า <laughs> เกิดแบบหมีไปคนเดียวไม่ผ่านนะอันนี้ไม่ผ่านจริงๆหมีไม่ได้ของเยอะดูของหมีก็ได้แค่นี้เองนะ โลไม่ได้เปลี่ยนด้วยดิเขินเลยอะ เออของแบบของแบบเล่นได้เล่นของแบบเอ่อมี damage แต่ไม่เป็นตัวถ่วงใครอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับเผื่อใครอยากให้ทำไกด์เรื่องเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้เออ ต่อไปที่จะลงเอ่อคลิปหน้าก็คือ วิธีวิ่งตีนไฟครับเท้าไฟเอ้ยบางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเท่เท่เท่อ่ะแล้วเจอกันนะครับ